อยู่ประมาณนี้
เช้าของวันหยุดวันสุดท้ายของผม ที่ผมตั้งใจเอาไว้ว่าจะตื่นสักประมาณเก้าโมงเช้าแล้วค่อยหาอะไรกินแล้วก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟปราณบุรี ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุอะไร ไฟที่หน้าห้องส่องเข้าห้องผมทั้งคืนทำเอาผมแทบไม่นอน
โอ้ย ว่าจะตื่นสัก เก้าโมง โอ้ย ผ้าม่านก็สว่างแค่ สวัสดีทุกคน สวัสดีวัน ที่ ยี่สิบแปด วันที่สามของ การที่มาเที่ยว ปราณบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะกลับเข้ากรุงเทพแล้ว ก็กะว่าจะ ตื่นสายๆหน่อย จะ อุตส่าห์ตั้งนาฬิกาไว้นะ ผมตั้งนาฬิกาไว้ เก้าโมง แปดโมง เก้าโมง แต่นี่ เอ่อ หกโมง ผมตื่นตั้งแต่ตีห้า ตีสี่ครึ่ง เพราะผ้าม่านสว่าง เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ มีแสงไฟจากข้างนอกเข้ามา ไฟหน้าห้อง ด้วย วันนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะไป อาจจะไม่ได้เดินเที่ยวที่ไหนอ่ะวันนี้ก็จะกลับ รอให้พี่เขา มารับ
ฮัลโหลครับ ครับผมพี่มารับผมได้เลยครับตอนนี้ก็ได้ครับ
เอาเดี๋ยวประมาณ ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะ
ได้ได้ได้
ชั่วโมงละ
อ๋อ
ใกล้ห้าโมงแล้วแหละ
ครับครับได้ครับได้ครับ
ครับครับ
คือตอนนี้นะทุกคน ขึ้นรถสองแถว สีแดง กำลังจะไปที่ สถานีรถไฟปราณบุรีนะกำลังจะกลับเข้ากรุงเทพแล้วครับ ก็
ผมได้โทรหารถคันแรก
ขอบคุณนะครับ
ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่วันที่ผมเดินทางมาถึงที่นี่พี่เขาไม่ว่างมารับผม ผมได้โทรหารถอีกคันเพื่อที่จะมารับผมจากห้องพักไปส่งที่สถานีรถไฟปราณบุรี เพื่อที่ผมจะนั่งเล่นอยู่ที่นั่นก่อนที่ผมจะเดินทางเข้ากรุงเทพ
ธนบุรีบางกอกน้อยครับ
บัตรประชาชนด้วยครับ
แป๊บหนึ่งครับ โอ้ย เป็นพาสปอร์ตนะครับ
สี่สิบห้าบาท
ครับผม
สบายดี
สบายดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ใช่ไหมพี่สบายดี
สบายดีสบาย
สบายดี
สบายดีสบายดีครับผม เดี๋ยวสิมาเที่ยวบ่อยๆอยู่ครับ
นี่พี่เรามีไกด์แล้วเนี่ยจะไปเที่ยวลาวเนี่ย
<laughs> มามามา ตอนนี้ผมก็เดินเล่นอยู่ที่สถานีปราณบุรี เดี๋ยว จะพาทุกคน เดิน ชมบรรยากาศ ที่นี่ สถานีรถไฟที่นี่ทำดีมากนะ พอดี ฝั่งโน้นไม่มีที่นั่ง ข้ามมานั่งฝั่งนี้
คำทักทายของเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟ ก็ทำเอานักเดินทางมือใหม่อย่างผมที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำกลับมายิ้มได้อีกครั้ง
เพราะว่าทางโน้นเขาบอกว่าจอดจอดตรงไหนก็ได้
โปรดทราบที่นี่สถานีปราณบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็น
ครับ
มีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
โอ้ยตอนนี้รถไฟก็ ออกจาก สถานีปราณบุรีแล้วนะครับ
โรตีกรอบห่อละยี่สิบบาทเจ็ดห่อร้อยเดียวนะคะ
ก็ยังไงก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ มีการแจ้งเตือนขึ้นบนหน้าจอนะฮะในการ อัปโหลดคลิปใหม่ๆลงไปนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะ ไป เที่ยวที่ไหนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะฮะก็ยังไงก็ฝาก ติดตามไว้ด้วยนะครับถ้ามีเวลาวันไหนที่ผมมีเวลาผมก็จะพาทุกคนออกเที่ยวออกต่างจังหวัด โอเคบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม